เอ๊ะ เสื้อเจ้าล่ะ
ข้า อ๋อ
พรุ่งนี้แล้งรักไปแห่งใดลมไหลน้ำวสันต์ไม่ทราบที่ คุณชายตื่นแล้ว ทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยเจ้าจะทำยังไงล่ะ
อะไรเสร็จแล้ว หรือว่า
ใช่ เจ้านึกออกแล้วเหรอ จำได้ใช่ไหม
ก็ ข้านึกไม่ออกเลย ข้าทำอะไรไปเนี่ยข้านึกไม่ออกเลย ทำอะไรวะเนี่ย ก็ไม่มั้ง
เออ
หรือว่าพวกเรา จริงเหรอ
นับจากวันนี้ไปเจ้าเป็นของข้าแล้วนะ
แต่ข้าไม่มีเงินทอง ไม่มีชื่อเสียง ถ้าจะแต่งงานต้องให้อาจารย์อนุญาตเสียก่อน
<laughs> เรื่องนี้ไม่สำคัญหรอก ที่สำคัญคือเรารู้คุณค่าซึ่งกันและกันใช่ไหม
แล้วข้าต้องทำยังไง
อืม ยังคิดไม่ออกเลยถ้าอยากไปแล้วก็ออกทางหน้าต่างได้เลย ยังไง เราก็แค่บังเอิญเจอกันแต่ในวันหน้าก็ต้องเจอกันอีก
หวังเสี่ยวสือ
เสี่ยวซือโถ
มาอยู่นี่ได้ไง ที่นี่คืออะไร เหมันจันทรา
หอซานเหอ
เอ๊ะเสื้อเจ้าล่ะ
ข้า อ๋อ
พรุ่งนี้แล้งรักไปแห่งใดลมไหลน้ำวสันต์ไม่ทราบที่ อืม
อ๋อ
หวังเสี่ยวสือข้านี่มันตาบอดจริงๆข้าอุตส่าห์เป็นห่วงเจ้าแต่เจ้ากลับ
ไม่ใช่นะ
ไม่ใช่อะไรล่ะเสื้อผ้าอยู่ในมือคนอื่นจะอธิบายอะไรอีก
นี่เวินโหลใจเย็นๆก่อนเถอะเขาว่าเขาดูแปลกๆเหมือนว่าจะดื่มเหล้า
ดื่มเหล้า เจ้าดื่มเหล้าด้วยเหรอนี่เมาแล้วไปเที่ยวคณิกาเหรอ
ไม่ใช่
ผู้ชายไม่มีดีเลยสักคนนี่
ฮะ
เออข้าเออ วันหนอเดี๋ยวตาไปทำไมไม่ช่วยพูดบ้างเล่าแต่เป็นเพราะว่านาง ข้า ข้าถูกนางวางยา
เป็นหนุ่มแล้ว
ถูกวางยาจริงๆ
หลักข้อแรกของผู้ใหญ่นั่นก็คืออย่าหาข้ออ้าง
ข้าถูกวางยาจริงๆนะ
พูดกับข้าก็เท่านั้นไปบอกเวินโหรวสิ ใส่เสื้อผ้าซะ
ข้า ตาไป ข้าถูกวางยาจริงๆนะ
รู้แล้วนะรู้แล้วนะรู้แล้วนะ
ฝีมือเด็กคนนั้นน่ะ
เออเออเชื่อเชื่อ